ถ้าในฝั่งพุทธศาสนาเองหนึ่งเลย ในพุทธศาสนาเนี่ยเราเห็น beauty of diversity เหมือนดอกไม้ที่อยู่บนเวทีนี้ ในในธรรมเนียมพุทธเราจะใช้ธูปบูชาพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระคุณของพระองค์เนี่ยแม้ปรินิพพานไปแล้ว ก็ยังส่ง ความรื่นรมชื่นใจให้กับให้กับคนให้กับโลก พระธรรมเป็นแสงสว่างใช้เทียนบูชาพระธรรม ส่วนพระสงฆ์เนี่ยใช้ดอกไม้ เพราะไม่ว่าพระสงฆ์มาจากวรรณะใดสมัยนั้นวรรณะเรื่องกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรของอินเดียแรงมาก เขาถือกันแรงฉะนั้นพระเจ้าก็พยายามจะลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมอ่าอันนี้เห็นไหมพระเจ้าทำเรื่อง เอส ดี จี Sustainable Development Goals มาตั้งแต่ สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้ว เพราะต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และที่สำคัญที่สุดอันนี้ยกตัวอย่างในแง่ของสัญลักษณ์เนาะว่าในในพุทธศาสนาจะเห็นความงดงามของความหลากหลาย และมีเหมือนพวงมาลัยหนึ่งเดียวที่ร้อยเรียงไว้คือศีลหรือวินัย เราก็จะเสมอกันและอยู่ด้วยกันด้วยความงดงาม อันที่สองที่อยากจะแชร์คือ ในในในการเนี้ยพระเจ้าก็จะมีคำที่ตรัสไว้เช่นยถานสกาปฐวีสมายังกาตูมนุเสนตถามนุสาแปลว่าเราไม่สามารถทำภูเขาให้ราบเรียบเสมอกันหมดได้ฉันใดเราก็ทำคนให้เหมือนกันหมดไม่ได้ฉันนั้น ดังนั้นอันเนี้ยมันตั้งแต่รสนิยมลางเนื้อชอบลางยาบางคนชอบ ไอ จี บางคนชอบ Facebook บางคนชอบ TikTok เพราะชอบเต้นชอบร้องก็ว่ากันไป เลือกแล้วแต่ความหลากหลายแต่ขอให้จุดหมายจุดเดียวกันก็คือสันติเนาะ เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายพูดหลักการที่พระเจ้าตรัสไว้ซึ่งเน้นย้ำเรื่อง การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ วันมาฆบูชาไม่รู้ ไม่รู้น้องๆใช้คำว่าลูกๆเหมือนท่านอธิการบดีก็เกรงใจเนาะ เคยได้ยินคำว่ามาฆบูชาหรือเปล่าเนาะวันมาฆบูชาเป็นวันที่พระสงฆ์มาประชุมกันกี่รูปนะ อ่าคุณพ่อช่วยแล้ว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปโดยไม่ได้นัดหมาย เด็กไทยก็น่ารักมากมาถามพระอาจารย์พระอาจารย์ครับจริงๆพระท่านไม่ได้นี่ประชุมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับจริงๆท่านมาแค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า อาจารย์ก็ รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ผมไม่ได้รู้แค่นั้นครับผมรู้ด้วยว่าพระที่ไม่มาชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อหมายครับพระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ใช่พระหมายไม่ได้มา อันนี้คือความความสร้างสรรค์ของของของเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ไม่เป็นไรเราก็เปิดพื้นที่ในการสื่อสารกันเนาะคราวนี้ในวันนั้นเนี่ยวันมาฆบูชาครั้งแรกเลยเนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เป็นวันที่พอ หลังจากวันตรัสรู้เก้าเดือน นึกภาพพุทธศาสนาเกิดขึ้นในขณะที่กระแสความเชื่อหนึ่งกำลังเป็นไปอย่างมากมาย มีการบูชายัญ มีการอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเมื่อมีความเชื่อใหม่เกิดขึ้นมาแน่นอน ความเชื่อเดิมมันก็จะมีการขัดแย้ง ดังนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในวันนี้กับพระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปบอกว่าอนูปวาโท อนูปคาโต อย่าว่าร้าย อย่าทำร้าย เพราะอะไร เพราะแม้เราจะตั้งใจทำอะไรดีๆ สื่อสารสิ่งดีๆ แต่ถ้ามันขัดกับคนที่เขามีความเชื่อหนึ่งของเขาอยู่แล้ว แล้วเราจะไปพยายามเปลี่ยนแปลงเขาแน่นอนการปะทะกันของความคิดมันก็จะเกิดขึ้น ฉันก็ต้องระวัง และถ้ามีการวิวาทะ การปะทะทางความคิดเนาะ พูดไม่เหมือนกันก็คือคำว่าวิวาทะ มันก็อาจจะนำไปสู่การวิวาท สู่การทะเลาะขัดแย้ง และมันจะนำไปสู่การทำร้าย พระเจ้าเตือนไว้ก่อนเลย อนุปวาโท อนุปคาโต แล้วพระเจ้าย้ำมากเลย พระอาจารย์จะจบด้วยประโยคนี้ พระเจ้าบอกว่า สมโนโหติปโรปรังวิเหทยันโต ณสมโนโหติปรังวิเหทยันโต แปลว่าผู้ไปเบียดเบียนทำร้ายคนอื่นอยู่ ไม่ใช่สมณะ ไม่ใช่ผู้สงบในพุทธศาสนา ดังนั้นนี่คือหลักการที่พระเจ้าตรัสและตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า พรรษา พระองค์สั่งสอนเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แม้กระทั่ง การทำเชิงป้องกัน preventive approach พระเจ้าก็ใช้แต่จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาต่อ episode ทู ขอเจริญพร